เอาชีวิตรอดเพื่อนเฮ้ยมึงยังไม่ตายกูไปช่วย
นี่ นี่คือ Roblox แบบซ่อนหา ผมกับเพื่อนน่าสนุกกันมากหวังว่าคุณผู้ชมจะชอบนะครับ มา let's go
เฮ้ย อุ้ยตกใจแม่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเป็นไรวะเนี่ย
<chuckles> แปลงร่างไงอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะ
อ๋อมันยังเตรียมตัวอยู่
ต้องสุ่มก่อนต้องสุ่มก่อน
เฮ้ยโอ้โหกูซ่อน
กูเป็นผู้ซ่อนโอเคไอ้
เออกูซ่อนไป
เอ้ยพี่อยู่ไหนอะ
กูเป็นโต๊ะสนุกอะ
<laughs> มึงจะไปตรงไหนอะ
กูเป็นโต๊ะสนุกเลยเนี่ยเพื่อน
<laughs> กูเป็นต้นกูเป็นต้นไม้กูกูแอบตรงนี้แล้วกันกูสบายอยู่
โอ้โห แล้วกูเป็นโต๊ะสนุกกันนะเว้ย
มึงไปหาโต๊ะสนุกในออฟฟิศยังไงวะ ไหนกูดูกูดู
กูเข้าห้องไม่ได้เนี่ย
กูดูกูดูมึงได้เหรอไอ้มันมันปิดของไม่ได้เหรอลองกดลองกดที่ของรอบๆมึงไหมมันมีให้กด E หรือกดอะไรไหม
กด E มีนะเว้ย
เออลองกด E ดิ
แต่กดเปลี่ยนไม่ได้อ่ะเฮ้ยอ๋อกดได้กดได้
นี่ไง โอเคโอเคเจ๋วเจ๋วเป็นคอมพิวเตอร์แล้วพี่มันกดกดเปิดกล้องดูได้ด้วยนะแสดงภาพอ่ะกูดูกูดูมึงอยู่ตอนเนี้ยขึ้นไปด้วยเอามึงหามึงหาโต๊ะที่มันไม่มีคอมดิโต๊ะนั้นไม่มีคอมไม่คนน่าสงสัยเลย
จริงเหรอ เหี้ย
โต๊ะสองโต๊ะสองโต๊ะสองอันนี้แม่งมีสามเลย
เหี้ยไหนวะ
นั่นสอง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 เออเออนั่นแหละนั่นแหละโอเคโอเค
เฮ้ยตรงนี้ตรงนี้ ได้แล้ว เอาแต่กูกระโดดขึ้นไม่ได้ไง
ต้องกด R ล็อกกดกด
มันต้องกด R
R ล็อก
<chuckles>
พยายามเข้าเพื่อนกูเนียนอยู่กูตายยังวะเนี่ยยังไม่ตายโอเคกูยังรอดกูยังรอดเจอแล้วเหรอ
เฮ้ย ยังรอดยังรอด
โดนเหรอโอ้โอเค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 โอ้ต้อง
ไม่ไม่ไม่ยังรอดอยู่ เฮ้ยมันยิงไม่สนอะไรเลยเนี่ย
ต้อง
เฮ้ยมันยิงแล้วโอ๊ะยังไม่โดนยังไม่โดน
มันอยู่ไกลมันอยู่ไกลมึงอยู่ของกูของกูแม่งเข้าห้องมาแล้วหนึ่งโอ้ย oh my god วู้
ของกูมัน กูไม่ได้อยู่ไกลเลยของกูอยู่ห้องกูเลยเนี่ย
วู้วู้กูโดน
เฮ้ยกูยังไม่ตาย
oh shit
กูไม่หนีอยู่กูไม่หนีอยู่
oh my oh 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 อีกสิบวิอีกสิบวิเองกูไม่อยากตายพี่ช่วยกูด้วย
กูยังไม่อยากตายเหมือนกัน
อยู่ห้องเดียวกันไหมเนี่ยพี่
กูโดนอยู่มันมองไม่เห็นกูมันมองไม่เห็นยิงกูไม่โดนไม่ยิงกูไม่
มึงเย
เฮ้ยกู้ รอดรอดรอด
รอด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 กูอยู่นี่กูอยู่นี่
เออ
กูขอไปต้นมะพร้าวต้นม็อบ
โหย
โอ้โหกูว่าไม่ใช่ต้นม็อบโอ้เป็นผู้แสวงหาจบแล้วพี่มึงเป็นไรอะ
มะพร้าว กูเป็นต้นไม้
โอเคตะกี้คนมุมอยู่ตรงต้นม็อบโคตรเยอะไม่ต้องมีละบ้างแหละกูว่านะเอ๊ะอะไรวะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ my god ปืนแม่งแบบว่า
ไข่มันผิวปากวะ
มึงโดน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 กูเห็นเลยกูเห็นเลยมึงไม่ต้องไม่ไม่ต้องมาไม่ต้องมาเนียนไม่ต้องมาเนียนไม่ต้องมาเนียน
เราวันนี้แต่คนอื่นเขาเดินไปก็หมดแล้วเพื่อน
ไม่ต้องไม่ต้องมาเนียนไม่ต้องมาเนียนไม่ต้องมา
เฮ้ยเหี้ยผีเป็ด
ไม่ต้องมาไม่ต้องมาไม่ต้องมาเนียนไม่มึงเป็นรถมึงหลบไปได้หรอกตายนะต้นไม้ไม่ต้องมาเนียนไม่ต้องมาเนียนไอพีวะเนี่ยโอเคเจอละเจอละต้องเฮ้ยแม่งขึ้นไปข้างบนด้วยโอเคโห
โอ้ยกูติดคือ
ปืนแม่งแบบ โอ้ย ไม่มีคนขึ้นไปข้างบน
โอ้ยอย่าทำกูกูขอร้อง
พี่มึงอ่ะ มึงอ่ะ ตายมึงมึงต้องตายด้วยมือกูเนี่ยแหละแค่แจ๋ว
ชัวร์มากมึง ว่าถ้าเราแปลงร่างเป็นของเล็กมันดีอย่างหนึ่งเวลาคนเจอมันก็ยังแบบจุกง่าย
อืมแต่ของเล็กๆเลือดน้อยนะตะกี้กูยิงไอ้นั่นแป๊บเดียวตายเลยอุ้ยนี่ไงเนี่ยแบบเนี้ยกูชอบโอเค
กูซ่อน
กูซ่อนเหมือนกันกูเป็นเก้าอี้
เฮ้ยกูเป็นต้นไม้
กูเป็นเก้าอี้เดี๋ยวก่อนหาที่อื่นดีกว่า กูเป็นกูเป็นหุ่นกูเป็นหุ่นละเฮ้ยกูยังเห็นคนวิ่งกันละนาวเลยหาที่ซ่อนได้ยังเพื่อนต้นไม้
ไม่มีต้น หาแล้วหาแล้วไม่ได้เนียนเลย
เออกูว่าไม่เนี่ยเป็นกูกูวิ่งเข้าไปป่าเลยนั่น
เฮ้ยไอ้นั่นมันเป็นรูปหมาป่าในเกมมันนี่นี่หว่า
ใช่
เดดไลน์อะ
ยังไม่มีใครมาหาตรงกูได้ไงวะเนี่ยกูว่ากูอยากจะย้ายที่ครั้งต่อไปแล้วล่ะ กูไปแล้ววู้
เหี้ยมันน่ากลัวเกินเว้ยไม่กลายเป็นหุ่นแล้วไล่ยิงอยู่ไหม
เวลาโอ้ my god
เหี้ยหัวใจแม่งเต้นตื่ดึกตื่ดึกตื่ดึก
เออ ตึกตักตึกตักตึกตักเลย วู้ เกือบตาย รอดอยู่ โอ้เกือบตาย
เฮ้ยกูยังรอดอ้ยู่
วู วู้วู้
หนีให้รอดนะเว้ย
ยี่ตาย
เหี้ย
แม่งคนมันเยอะเกิน
เฮ้ย
พี่มึงรู้ใช่ไหม
อีเหี้ย
<laughs> โอ้กูสงสารเพื่อนว่ะ เนี่ยทำเนียนไหมทำเนียน
อย่าทำกูเลยทำเนี่ย
ซ่อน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 
ซ่อนซ่อนอยู่ปะ
ซ่อนอยู่ซ่อนอยู่ซ่อนอยู่โอเคโอเค
เดี๋ยวซ่อนอยู่ เหี้ย
เฮ้ยมึงออกมึงอยู่อย่าออกมาอย่าออกมาแป๊บนึง
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอเคโอเค มึงเหลือคนสุดท้ายแล้วเนี่ย
เดี๋ยวไม่บอกนะ กูว่า เฮ้ย
<laughs>
ถ้าอย่างงี้พวกมึงก็ไม่ชนะนะ
ไม่รู้เหมือนกันแต่ก็ได้ตังค์ไม่เป็นไร
อ้าวทำไมกูตึกตึก เหี้ยเราลองเป็นไดโนเสาร์กระดูกไดโนเสาร์กันไหมเพื่อน
อยากลองเหมือนกัน
<laughs> มันกระดูกไดโนเสาร์อะสองกระดูก
กูเป็นทีเล็กนะไปไป
อ่ะ เออแต่กูเป็นทีเล็กด้วย
มันมันก๊อปได้ไหมวะเนี่ย
เฮ้ย
แต่กูลองสิเออใช่ก๊อปตัวเล็กได้ก๊อปตัวใหญ่ยังได้เลย
เฮ้ยเฮ้ย
<laughs> เฮ้ยพี่กูกูเนียนไหมเนี่ยกูว่ากู
เฮ้ย
กูว่ามันไม่น่าจะเนียนนะกูเอาชีวิตรอดก่อนดีกว่า
กูไปมอสก่อน แล้วเข้าไปอยู่ในในไหนดีวะ
เออกูเป็นถังขยะแล้วกันเข้าไปซ่อนอยู่ในเออในนี้ในกล่องในกล่องในกล่องเฮ้ยโคตรแจ๋วเนียนเนียนเนียนอยู่ไหนเพื่อน
เนี่ยกูอยู่ตรงกลางเลยเนี่ยกลายร่างเป็นต้นไม้อยู่
เออเห็นแล้วเห็นแล้วเนียนแล้วเนียนแล้วเนียนแล้วว่ามันไม่รู้กูโอ้โห
โอ้ยแค่นั้นตายแล้ว กูจะเป็นไดโนเสาร์ก็ไม่ได้อีกแล้วเว้ย
เมื่อมึงจะเป็นไดโนเสาร์อันใหญ่โอ้
ไม่ไอตัวเล็กอะ <laughs> เพราะแม่งมีแค่สองตัว
โอ้โอ้มันรู้ มันรู้มันรู้มันรู้
เฮ้ย เฮ้ยไอไดโนเสาร์ตัวใหญ่หายไปไหนอะเฮ้ย
เฮ้ย
มันรู้ได้ไงวะ
มันฟันฟันมั่วไปหมดไอ้นั่นน่ะกูเห็นอยู่ อีบ้านี่มามาแล้วอีบ้าฟันมั่วแม่งมาแล้วที่มันฆ่ามึงอ่ะกูเรียกมันมา
ชอบมันมั่ว เออเหี้ยมันคือมันแม่งมั่วไปหมด
อ้า อ้าวจะตอดกูจะรอดอยู่แล้วโอเคกูกูกูชนะแล้วกัน
โอ้ยโอ้ย
เฮ้ยมีที่ดีๆเยอะอยู่นะต้นไม้นี่มันขอบขอบเนี่ยโอเค
เห็นเลยผู้ซ่อน
กูซ่อนโหเราแม่ง
โอ้โห
เดี๋ยวก่อนโอเคกูกูตรงนี้แล้วกัน เอ้ยแม่งใกล้กันเลยว่ะ เฮ้ยมึงแยกร่างได้ด้วยเหรอ
เออกดตรงไอ้นี่เลยกดตรงไอ้รูปขวดดาวอะ
เออใช่เพิ่มจำนวนได้จะได้เนียนแม่งอยู่ข้างนอกกับกูแล้วเนี่ย โอ้ my god แม่งยิงต้นแม่งยิงต้นไม้รอบๆกูหมดเลยยกเว้นกูโอเคโอเค
ทำไมวะ เฮ้ยมันเห็นไอ้นั่น ตัวรอดไปละ
อะไรก็ได้แต่อย่ามาทางกูก็พอ
เชี่ยไม่อยู่ตรงไหนอะเอามีมึงไปต้นไม้อยู่ตรงกูเหรอ
เออ พี่กูว่ามันเอาแน่มันเอาแน่ <laughs> ไม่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 สังเกตเราจริงไอ้ปืนเลเซอร์เนี่ยยิงมั่วแม่งหมดเลย
เฮ้ยจะบอกนะว่าเรารอดเฮ้ยแต่เราจุพอจุกได้อยู่นะถ้ามันเอาออกมา
ปล่อยมันเลยปะปล่อยเลยปะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้เติมไม่เติมเราบอก
ว้า
เย้ เนียนนะกูว่า <laughs> มึงว่าโอเค
<laughs> ใครเป็นตัวจริง
กลายเป็นตัวจริงกลายเป็นตัวปลอมกลายเป็นตัวจริงกลายเป็นตัวปลอมกลายเป็นกระปุม
ใครเป็นตัวจริงใครเป็นตัวปลอมแล้วใครเป็นตัวปลอมครับใครเป็นตัวปลอมครับ
เอ้ยเป็นต้นไม้เหรอ
โตแม่งเลย
เหมือนกันเออกู
เฮ้ยแม่งเป็นตอไม้ดีกว่าตอไม้ก็ดีกว่า
มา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 ต่อได้ไหมวะเนี่ย
เอางี้เราเป็นตอไม้แล้วเราไปแอบในตอไม้ได้นะ
สามต่อไม้
น่าจะมาเกี่ยวมาแล้วแล้วเราดูเราดูต้นไม้เราเลย
มันมันต้องมันมันต้องยิงสุสานแล้วอ่ะ
เออที่เราต้องยิงคือฝาแล้วปะ
เออมึงยิงให้กระสุนหมดไปเลยแผนแผนแผน กูว่าไม่เนียนนะ
มันไม่รู้หรอกมันไม่เก๋
เฮ้ยโอเคมันไม่เก๋จริงเฮ้ยอะไรวะเนี่ย
เฮ้ย แล้วมันแข็ง
แม่งโดนแช่แข็งเฉย
เออหรือว่ามันโจมตีได้วะ
เออมันน่าจะมี skill อะไรสักอย่างมั้งเราไม่มี
วิเมฆมึงเห็นข้างหน้าหรอปะ
กูว่าเรารอดแล้วล่ะแต่ไปเกมใส่มันหน่อยไหม
เราเหลือห้าวิแล้วกัน เฮ้ยเฮียมันดูมีเพิ่มมั่วหมดเลยแต่ว่าวิธีเล่นเกมนี้คือเราต้องตั้งของมั่วๆ
มึงไม่กลัวปืนเลเซอร์มันเหรอ
เมฆ
ไอ้พวกนี้มันไม่ใส่หูฟังกันแน่ๆ
I beg your pardon?
เฮ้ยเฮ้ยพี่มันยังไม่ได้ยิงอ้าวโอ้โอ้โอ้เช็ดเช็ดเช็ดโอ้
เมฆเมฆแอบ
หนีไปหนีไปโอ้ my god กูจะตายแล้วกูตายแล้ว กูตายแล้ว กูจะไม่ตายกูจะไม่ตาย
เอาชีวิตรอดเพื่อนเฮ้ยถ้ามึงยังไม่ตายกู้ไปช่วยเดี๋ยวกูไปช่วย
นี่ วู
มาแล้วมาแล้ว <laughs> นี่ รอด
โอ้ย
พวกฉันนี่แหละคือ survival
เอาว่าพี่มามามา
มามามา
<laughs>
เดี๋ยวกูพาไปหาแกวะ
ได้ได้ มึงอยู่ไหน
กูกูเป็นไอ้นี่นะเนี่ยที่กูโดดเนี่ยคือกูเอง
โอเคโอเคโอเคเอาเอาเอาดิเอาดิ
เห็นไอ้ผีพวงวะ ยิงมัน
<laughs> มึงบ้าปะเนี่ยโอเคเอามาต่อต่อต่อเฮ้ยพี่ข้างหลังมึงอะ
ยิงดิ
กูเห็น
นี่นี่เมฆนี่
ตรงไหนตรงไหน
เห็นไอ้กล่องข้างหน้ากูปะกล่องเนี้ยกล่องเนี้ย
เนี่ยเหรอ
เออยิงดิเนี่ยเนี่ยเนี่ย
เนี่ย
นี่เมฆโต๊ะโต๊ะลอยน้ำ
ตรงในน้ำเกเกเกโอ้โคตร พี่พี่อยู่ไหนเพื่อน
นี่นี่กูเป็นตัวเดิมนี่มึงเห็นถังขยะปะเนี่ย
ไหนไหนถังขยะ
ข้างหน้าข้างหน้าถังขยะข้างหน้า
ตรงไหนตรงไหนตรงไหน
เฮ้ยเหี้ยมันจะมายิงกู มันยิงกูอีนางคนทรยศ
พี่หนี หนีไปมันอยู่ไหนอะ
กูหนีอยู่
หนีไป
อยู่กระโดดอยู่เนี่ยกระโดดหนีอยู่
กูปกป้องกูปกป้องมึงเอง ไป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  ไปไปไป ลบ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  ลบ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 
มันโดนวิวโดนวิวเฮ้ยทำไมจะยิงกูแล้วเนี่ยทำไม
หาดาวตัวรอด
<laughs> เฮ้ยแต่กูจำจดจำได้แล้วเพื่อน
ฉันกู
ว่าใครแอบอยู่อะ
ชั้นสองมีกูรู้สึกได้ มีจริงด้วยกูไปละอืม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 
อืม
โอเค วันนี้ไว้เท่านี้แล้วกันแล้วครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ เย้